สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุขคนสวัสดีเด้อจ้า เด็กๆก็อยู่หลังไม้นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าจะปอกผลไม้ให้ลูกกินก่อน แม่วินก็ไออยู่นี่ล่ะจ้ะ แต่เขาน่ะเริ่มกินแล้วแล้วเนาะจ้ะเริ่มกินได้แล้ว
Mami.
เล่นน้ำนองได้แล้วอิหยังจั่งซี้ การเริ่มดีขึ้นแล้ว อะไรลูก เอา Du får vänta lite med mig.
Heja mamma, heja mamma, heja mamma, heja mamma. Mamma,
Ja.
vad är här?
Jag vet inte.
Kanske ha den till... Jag vet. Vi lagar en tårta.
Mm. Nej, jag tror man ska ha den där till jul. Det är för ljuset. <clears throat>
Jaha. Till ljuset.
Ja.
Men...
Till advent.
Look. Så här som den. Det går inte att ta stora.
Mm. Men man pratar lite grann med tandpersonen då.
Tampen som vet du. Mamma är tystig. Nina är tystig.
เอาบอกว่าหิวน้ำบัดนี้น้ำให้ลูกก่อนพี่น้อง อันนี้ลูกเพิ่งพากันอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว แต่บ่ได้สระผมให้ลูกดอก <coughs> เดี๋ยวเป็นไข้เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ลูก <coughs> Vill ni ha vatten medลูก Nå vatten?
Wow.
ส่วนแม่ไต้กับลูกว่าจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ เสียงไอแฟแวบแฟแวบอยู่นั่น เอายาพ่นให้แล้วพี่น้อง ให้กินยาพร้อม <coughs> นี่ก็หยุด3 วันแล้วเนาะจ้ะเนาะ <coughs> อันแม่ต่ายว่าจะมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ อันอัปเดตอันที่หนูโทรไปยกเลิกที่จะไปสัมภาษณ์นั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หนูก็บ่ได้หยัง แบบ คิดนำลูกเนาะบัดทีนี้พอลูกเริ่มหายดีแล้ว พี่น้องรู้บ่ ว่าเป็นอิหยัง <coughs> หนูก็เลยว่าเออเดี๋ยวหางานใหม่บ่ยากดอก เดี๋ยวหาหม้องที่สัมภาษณ์ใหม่ถ้าเขาต้องการคนเขาก็จะเรียกเราไปสัมภาษณ์เองอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ ทีนี้ มันจะเป็นระบบคือการยามเราหางานน่ะพี่น้อง <coughs> หนูก็จะได้ แบบคือจะว่าจั่งใดล่ะแบบปล่อยวางไปว่าเรื่องนี้มัน เราก็จะได้เดินหน้าต่อไปน่ะพี่น้องขาอันใดมันเคลียร์ในใจมันคาในใจจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ <coughs> หนูก็เลยเขียนไปถามเขาเนาะจ้ะเนาะมื้อเช้านี้ เขียนไปบัดทีนี้เขียนไปหม้องระบบอำเภอเนาะจ้ะ เขียนไปถามเขา หม้องเทศบาลอำเภอนี่เขียนไปถามเขาว่า คุณได้ message ฉันบ่ที่ฉันโทรไป แล้วคุณได้อีเมลฉันบ่ที่ฉันโทรไป ที่ฉันส่งไปตอนวันจันทร์ว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าลูกฉันบ่สำบายแล้วก็หนูเขียนเนาะจ้ะ บัดทีนี้เพราะว่าลูกฉันบ่สำบายฉันก็เลยยกเลิกบ่ได้มาวันจันทร์ หนูก็เลยเขียนบอกว่าจั่งซี้เนาะลงท้ายด้วยคำสุดท้าย <coughs> หนูก็เลยบอกว่าถ้าคุณอยากจะให้โอกาสให้ฉัน มาสัมภาษณ์ คุณก็ติดต่อฉันมาเด้อหนูว่าจั่งซี้เนาะ หนูก็ว่าจั่งซี้เพราะว่า <coughs> มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ถ้ายามคนเจ็บคนป่วยหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะประมาณนั้นล่ะพี่น้อง บ่พอครึ่งชั่วโมงพี่น้องคะหว่างตอนใดนี่ หลังจากหนูอาบน้ำแล้วแล้วหนูก็เลยไปอ่านเบิ่งว่ามีหยังบ่อิหยังจั่งซี้นะ <coughs> เพราะว่าก็ จะเตรียมเข้าห้องเรียนอยู่แล้วล่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราก็ต้องทำห้องการเรียนให้เรามันสำเร็จเพราะว่านี่เราก็ตั้งมุ่งหน้ามาเนาะตั้งปีครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อีกประมาณเดือนครึ่งหนูก็จบแล้วแม่นบ่ล่ะ1 เดือนครึ่งประมาณนั้น ผ่าแอปเปิลก่อนพี่น้องค่ะ บ่พอหนึ่ง บ่พอเขาเรียกว่าหยังครึ่งชั่วโมงน่ะพี่น้อง30 นาทีประมาณนั้นล่ะ หนูก็ได้รับ เพิ่นตอบคำตอบเนาะจ้ะโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ยตอบเพิ่นก็ตอบคำตอบมา ได้ คุณมาได้บ่ว่าซั่น ฮะหนูก็เลยฉันอ่านถูกหรืออ่านผิดเว้าอยู่ผู้เดียวแม่พี่น้องเบิ่งแยงลูกพร้อมลูกก็ไอไออยู่นี่ล่ะทั้งแม่นวินเนาะส่วนลีน่าก็อยากให้แม่เล่นนำเพราะว่า แม่ก็ใส่ใจ อ้ายช่วงอ้ายบ่สำบายจั่งซี้นางก็ อยากให้แม่เล่นนำจั่งซี้หนูก็เลยอ่านอีกรอบหนึ่งเฮ้อหรือฉันตาฟางคิดในใจว่าฮ้วยหรือว่าอ่านผิดหรือว่าฝันเฟ้อไปหนูประมาณคิดจั่งซั้นว่าหรือว่ามโนไปเองจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ ด้วยความคิดของหนูเนาะ เอ้าแม่นอีหลีตัวนี้เพิ่นก็เลยถามว่า วันพุธอาทิตย์หน้า มาได้บ่ เวลา 2 โมงเช้าว่าซั่น เวลา2 โมงเช้า มันก็สิบ่ทันแม่นบ่หนูต้องไปส่งลูกยามมื้อเช้าแล้วก็ ต้องเดินไปพร้อมเด้พี่น้องเดินไปที่หม้องเราสิสัมภาษณ์พร้อมมันหนูก็ต้องนับเวลาหม้องนั้นแม่นบ่ล่ะ ด้วยการเราทำทุกเองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หนูก็เลยเขียนไปถามเพิ่นคุณเปลี่ยนเวลาได้บ่แต่วันพุธน่ะฉันมาได้หนูว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยเขียนตอบมาอีกบัดนี้ ภายใน10 นาทีมาได้เออได้ว่าซั่น ฉันเปลี่ยนให้เธอเด้อว่าซั่น9 โมงเช้าโอเคบ่หนูก็เลยฟ้าวตอบว่าโอเคโอเควันพุธ ขอบคุณมากๆหนูก็เขียนตอบเพิ่นเนาะขอบคุณมากๆเจอกันเนาะหนูก็ว่าจั่งซี้บัดทีนี้มาคิดเบิ่งเอ้า สรุปว่า ช่วงนี้คือหนูก็คือจะปล่อยวางไปแล้วหนูก็จะหาดูไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะหางานใหม่ไปเรื่อยๆอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ตามโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆช่วงเราเรียนหนังสือพร้อมจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ หรือว่าช่วงเราจะปล่อยวางแล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เลยเขียนตอบกลับมาหรือว่าเพิ่นอาจจะบ่ว่างตอนหรือเพิ่นบ่ได้อ่านบ่หรือว่าบ่ได้อ่านบ่ที่เราเขียนไปหาเพิ่นตอนวันจันทร์ เพราะว่าเพิ่นก็มีเวลาวันอังคารแม่นบ่ล่ะมื้อนี้ก็วันพุธแล้ว สรุปว่าถ้าหนูบ่โทรถ้าหนูบ่เขียนไปถามถามเพิ่น คือแบบว่าเราอยากเสนอตัวว่าเราอยากจะไปสัมภาษณ์จั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยให้โอกาสเราหนูก็บ่รู้คือกัน แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ก็คือว่าเราได้คำตอบมาเพิ่นให้เวลาเราใหม่ ให้โอกาสเราใหม่จั่งซี้นะไปเพื่อจะไปสัมภาษณ์งาน แต่เราจะได้หรือบ่ได้เพราะมันก็มีคนไปสัมภาษณ์หลายเนาะจ้ะก็บ่แม่นมีแต่เราเราก็คิดว่าส่ำนั้นเพราะว่าก็บ่แม่นแต่มีแต่เราที่จะมาหางานแบบจั่งซี้อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะแต่หนูก็คิดว่าบ่เป็นหยังก็ถ้าเพิ่นให้โอกาสไปสัมภาษณ์เราก็ไปสัมภาษณ์หนูก็คิดว่าจั่งซั้นเพราะว่าในใจหนูหนูก็ต้องเรียนให้มันจบแล้วหลังจากนั้นเราก็จั่ง ช่วงเราเรียนอิหยังจั่งซี้น่ะก็ เบิ่งดูแลลูกไปนำเพราะว่ามันเป็นจั่งซี้อยู่แล้วนำเรามีเด็กน้อยเนาะแล้วก็ <coughs> มันก็สิยากแหน่อิหยังจั่งซี้น่ะแต่หนูก็ถามว่าสู้บ่หนูก็สู้สู้สู้แม้แต่มื้อนี้หนูก็ยังสู้หนูก็เลยเขียนไปถามเพิ่นเพิ่นก็เลยตอบมาภายใน30นาทีแล้วก็ เลื่อนเวลา จาก2โมงเช้าเป็น3โมงอิหยังจั่งซี้น่ะบัดทีนี้หนูก็เลยเขียนไปบอกครูครูอันครูของตัวหนูเนาะจ้ะ ครู ฉันนั่นจะมา เข้าห้องเรียนช้าเด้อวันพุธหน้าเพราะว่าเขา ให้โอกาสฉันไปสัมภาษณ์ครูก็ว่าโอเคคือดีแท้อันฉันดีใจนำเธอเด้อที่เขาให้โอกาสอิหยังจั่งซี้น่ะมันก็เป็นแบบว่า คือเราสื่อสารบ่แม่นเฉพาะสื่อสารกับตัวเราด้วยเพราะว่าครูหนูเพิ่นก็ดีใจนำแม่นบ่ล่ะจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็อยาก <coughs> เพราะว่าเราเป็นนักเรียนสายอาชีพอันเพิ่นสอนเป็นสายอาชีพอันการเด็กและเยาวชนเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะเพิ่นก็อยากจะรู้นำอันนี้เพิ่นก็แบบว่าส่ำนี้เราก็ใส่ใจแล้วเพราะว่าเรา ลาเรียนเพื่อดูแลลูกยามลูกเจ็บลูกไข้นี่ก็ส่ำว่าใส่ใจการสายการเรียนฝ่ายทางโรงเรียนแม่นบ่ล่ะเขาก็เห็นอันหนูพูดถึงครูเนาะจ้ะ นั่นแหละจ้ะหนูก็เลยมาบอกให้ฟังว่าก็ได้โอกาส ที่จะได้ไปอาทิตย์หน้าเนาะจ้ะอันนั้นก็หวังว่าลูกจะบ่มีไข้บ่มีหยัง บัดทีนี้คิดนำผู้น้อยเด้บัดนี้หวังว่านางจะบ่เป็นหยังแต่หนูก็จะพยายามไปให้มันได้แต่ถามว่า <coughs> ยามเราจะปล่อยวางแล้วบัดทีนี้ก็จะเริ่มข่าวดีมา
Vem är
คือแบบว่าคนให้โอกาสคนน่ะเราด้วยความว่าหนูบ่ได้หวังหยังหลายแต่แบบว่าได้คำตอบกลับมาก็ยังดีจั่งซี้น่ะนั่นก็คือการภาษาสวีเดนเขาเรียกคือจั่ง
dig? Så.
feedback จั่งซี้มันได้คำตอบกลับมาได้ feedback กลับมา
Det
ว่าจะโอเคหรือไม่โอเคดีกว่าแบบว่า
Nej.
หายไปเลยแล้วเราบ่ได้คำตอบแล้วเฮ็ดให้เรากังวลเพราะว่า หนูก็จะกังวลไปเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะบัดทีนี้หนูก็ปล่อยวางแล้วส่วนวันพุธนั่นก็คือวันพุธเนาะจ้ะอาทิตย์หน้าแม่ต่ายก็ดีใจลูกมากิน
Så.
ผลไม้มาพี่น้องค่ะผลไม้ Vill ni ha lite frukt?
Ja!
มานำกันจ้ะพี่น้องคะ
Ja.
พี่น่า sitta ner ลูก
Yes!
Med min också.
Ja. Var är min stol?
Du kan sitta på min stol.
Ja. Jag vill ha.
เอาแว่นตามาไปเอา กะสิไอยังสิล่ะพี่น้องคะ
Mocka, mocka, mocka. Mocka, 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 mocka. Lilla
แม่สิกินน้ำซ่า
huset.
นั่งคุยเหย้าน้ำท่านผู้ชมไปเลย มีไผเปิดไฟล่ะด้านหลัง เปิดไฟก่อนพี่น้อง เอาเป็นซิน
Ja.
เวลากิน apelsin หลายๆลูกเสียวิตามินนะลูก
Jag vill ha äpple.
อลีนามันฮอแอปละ
Jag vill ha apelsin.
En bit apelsin också Nina.
Mm, ja, en.
มาเด้อจ้ะพี่น้อง
Men om finns svart här, måste ta av den.
Kärna.
Ja.
ไปไตต้มน้ำซ่าก่อน
Men min sån här här. Mamma,
ไม่
sånt här här. Sånt här här med min.
Jag vet inte.
Mamma är bäst. Mamma är bäst.
นั่นแหละจ้ะความพยายามของเฮาโอ๊ย <coughs> มาห่อเลยลูกอีหลากินเลย หนูกินเลยลูก มาห่อหะ เสียวิตามินนะลูก
Mm. Det är vitamin.
อืม
Det finns bara apelsin, äpple och päron och banan och jordgubbar.
อืม
Det är vitamin.
Vill ni ha vatten? Ni fick ju vatten för en stund sedan.
Ja.
Vill ni ha mer vatten?
Ja. Och sen ha en liten mat. Nej men.
อืม อ่ะ บางที่ YouTube เขาก็ปิดคอมเมนต์เองเด้อพี่น้องอันบางคลิปแม่ไต่บ่ได้ปิดเด้อจ้ะเขาปิดเอง
ไม่กินทอง
เขาปิดให้ ขึ้นก็แล้วแต่คลิปเนาะจ้ะ แต่ถามว่าเขียวว่ามันก็เขียวอยู่นั่นล่ะแต่หนูบ่ได้ปิดคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ ระบบเขาทำงานเอง <coughs> นั่นล่ะจ้ะพี่น้องคะก็ดีใจ มื้ออื่นก็จะพากันไป โรงเรียน <coughs> เพราะว่า ก็อยู่บ้านมา3วันแล้วเนาะจ้ะเนาะลูกก็เช่นกัน แม่ไต่ก็เขียนบอกครูครูมื้ออื่นเดี๋ยวฉันจะมาโรงเรียนเด้อเออลูกคุณหายดีแล้วบ่นั่นไหมครูก็ยังถาม แค่ถามจังซี่ก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วว่าแบบว่า เพิ่นก็รู้อันนั้น ส่วนของหนูจังซี่เนาะจ้ะเนาะ แบบเป็นแบบ ถึงอาจจะช่วยไม่ได้มากแต่ช่วยเป็นกำลังใจนี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีหนูก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนขอบคุณพี่น้องอีหลีเด้อจ้ะจากใจก็ที่ให้กำลังแรงใจแม่ต่ายแล้วก็ลูกๆนำเนาะจ้ะเนาะที่
Vill du smaka?
เบิ่งก็คือจั่งเป็นแบบชีวิตประจำวันอิหยังจั่งซี้โดยการเรา
Vill du smaka? Smaka lite bit.
เลี้ยงลูกคนเดียวอยู่ต่างแดนจั่งซี้เนาะจ้ะแล้วก็แบบบ่มีไผจั่งซี้เนาะจ้ะแล้วก็แต่ก็สู้ทำให้มันได้แต่
Här är lite bit.
บางทีหนูก็
Här är lite bit.
พูดระบายออกมามันเป็นการระบายแบบ
No!
เราบ่มีไผอะเนาะจ้ะเนาะหนูก็บางทีก็มาระบายนำท่านผู้ชมมาปรึกษานำท่านผู้ชมอะเนาะจ้ะเนาะ
Vill du smaka stora? Här kommer kriget.
พอดีละมื้ออื่นหนูก็จะเอางาน ไปส่งครู
Men min förut du äter äpple.
กระดาษเอกสาร ตรงที่หนูฝึกงานหนูเขาเซ็นให้เนาะจ้ะหนูก็จะเอาไปให้คุณครูของหนูแล้วก็จะเอา การบ้านแล้วก็งานโปรเจกต์ที่หนูทำอันนี้ก็จะไปให้ส่งครูแล้วครูเขาก็จะตรวจแล้วพุ่นละ December จั่งซี้นะแล้วเขาจั่งจะ เขาเรียกว่าหยัง ให้ betyg ให้เกรดเราอิหยังจั่งซี้อันนั้นก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ
Men jag tog din stol.
แต่ตอนที่ไปฝึกงานน่ะเพิ่นก็ให้เพิ่นก็เขียนเป็น เขียนคือจั่ง beskrivning เขียน เป็นคือจั่งการแบบเล่าเรื่อง ตอนที่หนูเป็น ไปฝึกงานเป็นจั่งใดจั่งใดนี่เพิ่นก็เขียนให้ดีอยู่
Här kommer apelsin. Apelsin. Mamma, du måste lära honom att äta äpple. Ah!
Ja, om han vill.
Mamma, här. Jag med min äpple.
Nej, men han vill inte. Jag tror han vill ha apelsin då.
Jag vill ha apelsin och banan och jordgubbar.
Mm. Men nu har vi inga jordgubbar. Vi har äpple. Vi har apelsin då.
Ja, och banan.
Ja, vi har ingen banan nu.
Nej, men nästa dag vi kan köpa banan och jordgubbar.
Mm. Mm. När du är lite friskare.
Ja.
Då kan vi gå och köpa.
Ja.
แม่วินบอกว่าเดี๋ยววันหลังเราไปซื้อกล้วยด้วย ไต แบบแม่ไตก็บอกให้ลูก
Men är du frisk?
สำบายดีก่อน เพราะว่าไปหนูก็ต้องเดิน ทางโรงเรียน ลูกก็จะไปอีกทางหนึ่งส่วนทางโรงเรียนแม่ก็จะไปอีกทางหนึ่งส่วนทางที่ตอนหนูไปฝึกงานก็จะไปอีกทางหนึ่งแล้วทางหนูไปสมัครงานก็จะไปอีกทางหนึ่งมันไปได้หลายทางมันบ่แม่นเป็น โซนไปทางเดียวกันเนาะจ้ะส่วนห้าง
Nej, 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 nej. Nej, tack.
ร้านค้าก็ จะไปอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะ
Men du är själv? Nej.
นอกจากร้านวิลลิสนั่นก็จะไปทางถนนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ
Jag måste öppna och se spänor.
Känner du dig lite bättre? บักหลาปวดหูบ่
Ja.
Är det bättre nu i öron, i det örat?
Nej.
Är det inte? Lite bättre. Nu kan mamma röra den lite.
Nej. Snart.
Snart. Ja, เดี๋ยวก็หาย
Kan jag röra det här?
เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ไปรับเด้อลูกเด้อ ไปรับไปส่ง
Men vi ska dricka den apelsin. Den som vatten. Jag vill också dricka apelsin.
แม่นวิ่งเขามีทางเป็นทางหัวใจนำจ้ะพี่น้อง บ่แม่นแต่ asthma เนาะจ้ะถ้าเป็นผู้นี้เขาเป็นหลาย โอเคค่ะพี่น้อง Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมไหมล่ะลูกบ๊ายบายจ้ะพี่น้องค่ะแม่ตายก็มาอัปเดตเว้าข่าวแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนอีหลีแล้วจ้ะแม่ตายไปก่อน ให้ลูกกินผลไม้ต่อเนาะจ้ะแม่ตายกินน้ำส้าอยู่นี่ล่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ